ป้าหอนฮะ
แดด
สวัสดีค่ะ ผมก็มาจากวัดเด้อ อันนี้โรงเรียนเก่าโรงเรียนที่เคยเรียนมานะคะ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ ก็เรียนโรงเรียนนี่ล่ะสมบูรณ์โนนสมบูรณ์ ซิตี้นี่ล่ะนี่อาคารนี่อาคารนี้ค่อยกระทันกระทันนี่บอกว่าฉันไม่ได้เรียนมันเป็นเรื่องอย่างมา
เรียนอยู่บ่ขยาง
อาคารนี่ค่อยก็ได้เรียนได้นี่
เลยว่าดกเรียนก็ดี
แม่นบ้านห้องพักครูนะมั้งนั่นน่ะ
อืมเป็นนี่สิ
ห้องพักครูนี่ห้องสุดท้ายนี่
อ๋อ
อันนี้ค่อยก็ได้เรียนทางทางล่างนี่เขา ทาแต่สีแม่นบ่
เรียนใหม่
ทาแต่สีไอ้ข้างบนน่ะข่อยก็เคยเรียนมา ข่อยอยู่ท่านอยู่สากล สากลอยู่ฝั่งนี่จังงั้นสากลสคู่รักคู่กงไปทางไหนบุ
เบิดละสิ
คนละห้าบาทแม่บ่ได้ขึ้นซ้ำจนฮอดคุมื้อนี่
กองทุน
เออ
กองทุนนั่นซื้อ
กองทุน
ซื้ออันนั้นมาขายว่ะซื้อขนม
ซื้อก่อนมาขายห้าบาทจนคุมื้อยังบ่ได้เงินคืนอยู่ อีหลีนี่แหล้วรุ่นข่อยยังบ่ได้เงินคืนอยู่เด้อ ไปรับจ้างอันไปรับจ้างอัน ลอกปอสมัยตะกี้ข่อยไปลอกปอนะ
แล้วก็มาออกหุ้นน้ำหมู่ติ
เอามาออกหุ้นจนคุมื้อนี่จะเงินอยู่ไส เอ้าอีหลีรุ่นเดียวกันแล้วข่อยเขาจำได้ นะ วัดกับโรงเรียนติดกันจ้าโอ้ยฮ้อนหลาย
แดดค่ะ
แฟน
นอกไปทางคุณก็ไปทางนี้เป็นหยัง
รับทางนี้ก็ได้
ไปทางนี้แล้วก็ลัดไปทางนี้
เพราะว่าอั่น ข่อยอั่น เกิดอยู่บ้านนี่เนาะ เรียกว่าวัดก็ติดกันโอ้สิแดดแห้งเนาะบ้านนี่ แดดมาก เพื่อนเพื่อซั่นน่ะ
เรือ
นั่ง
คือป้าอ๋อ
อืม
อ่อน
อ๋อ
อ่อน
เออ
ลุงจุ่มตะกี้น่ะนะ
น้าอ๋อ เอาพ่อเอ็มมาเอ็มมันน่ะ
คือตัวนี้เนี่ย
อันนี้ลูกยาอ๋อบ่
เออ เออนี่
ปื้อปักหลงนึง
เอ็มนั่นล่ะ
ให้เอ็มบ่ โอ้เยอะข้างนอก เพื่อนเพื่อซั่นน่ะ
เงินจันที
อืม
หมู่เดียวกันวะ
อันนี้เงินพ่อใจ พ่อใจ มีจันทีเป็นรุ่นเอ้ยอยู่
แม่นเหรอ
แม่น
รุ่นของอีน้อย จันน่ะมันแม่นอยู่บ่อันนกเป็นรุ่นเธอรุ่นอีน้อยวะ
มีรุ่นน้อง
น้องอีน้อยวะ
เขารุ่นอีไหวนี่รุ่นไหวรุ่นคุณทินนี่
โอ้บ่
อันนี้เอิ้นเพิ่นน่ะ
อันนี้นะเฮินอีดาว
ดาวเลย
ดาวมาแสง
โอ้
อันนั้นมาซื้อ อันพี่น้องผู้ใจ อายเขา
เขาก็เรียนจบอยู่นี่แหละจ้าบ้านโนนสมบูรณ์ บ้านโนนสมบูรณ์นี่ศูนย์
อายผู้ใจ
กศนว่าซั่นเอ้า
ที่กศน
เป็นตำ
ตำบลตำบลพุทธสูง
บ่เป็นได้สมัครเรียนแล้วบ่ข่อย
เฮ้ยคุณแม่นั่นเป็นนักเรียนได้
จะจบมาได้แล้ว
จบมต้น
บ่ บ่เอเขาแซดได้ไป นี่สิได้มาสมัครอยู่นี่ตัวนี่
มอต้นแม่น่ะ
แล้วมอต้นเอามาปลายตัวข่อย
มปลายกูน่ะให้เป็นสมัครเรียนมปลายโอ้ยอย่าให้แม่เรียนเลย
<laughs> แม่แม่ นี่แล้วจบมอต้นแล้วเด้นี่แม่ถ้อยนี่
ที่แม่ก็แม่ก็เรียนปสี่เนาะ
เออ
ก็เรียนจบปหกปหกแล้วก็ต่อมต้น ต่อมต้นแล้วก็เพิ่นก็สิให้ต่อมปลายโอ้ยขอร้อง บ่เห็นหุงบ่เห็นหุงฝน
โอ้ นี่เขาย่างรอบหมู่บ้านเด้อมาแต่วัดจ้าไปทำบุญมาจ้ากวดใบไม้มาไหล ใส่เฮ็ดหยังอัน ไม่ออกคำใส่หยังก็ใส่นั่งรับว่าซั่นเขาอยากนอนแล้วกินข้าวอิ่ม อันนี้เอิ้นเพิง
เป็นอันพญายหลง
โอ้พ่อหลง
มาตะวัด
เออมาแต่วัดไง มาแต่วัดจ้า
โอ้ยย่างมาทางที่โลกฮอตเอ้อ
รถสิบ่เหยียบหัวข่อยติ
ฮ้อนอุบัติอุเบีย
ฮ้อนหรือบ่
แดดก็แดดโพด
ฮ้อนโพดฮ้อนเหลีย
แดดยังบ่แรง
โอ้ ไปซอดตะเรือบ่นี่น่ะ
นี่ไปฮอดนี่ก็ฮอดก็แวะ
โอ้ได้ทางเฮามา
แวะไปซื้อเฮือนยายบุญ
โอ้ฮ้อนหลาย มาแต่วัดจ้าบุญมาฝากทุกคน อยู่วัดหลายชั่วโมงเติบอยู่อยู่กับผู้เฒ่าผู้โทนี่แหละ เสร็จพระเสร็จอิหยังไป เหมือนเป็นงานเนาะผู้กวาดใบไม้ก็กวาดไปผู้เฮ็ดอัน
จัดดอกไม้
แจกันดอกไม้ก็เฮ็ดไปผู้เซ็ดพระเซ็ด อันนี้ นี่เขาดีใจเขาได้เซ็ดพระพระพุทธรูป ทำได้หลายอย่าง โอ้หอนน่ะ โอ้มาแต่ คุณนามาแต่วัด มาแต่วัด ฮ้อนโพดฮ้อนเหลือ
นี่แวะไปนี่
แม่เฮือนยายบุญนี่ติ ฮ้อนเด้อ ไปเฮ็ดบุญมาอย่าเอามันก็ฮ้อนเนาะอย่าจมว่าฮ้อนมันสิบาปเอาฮ้อนก็ส่วนฮ้อนเด้ ไปเฮ็ดบุญก็เห็นส่วนเฮ็ดบุญเด้ เพื่อนเพื่อนนอนนี่ โอ้ยฮ้อนเถอะ ฮ้อนอีหลีอ้อหลอ คุณนายก็สิสีแหล่บัดนี้ล่ะ แล่เข้าแล่เข้า โอ้ย เฮ็ดหยังอีกน้ออีเหรียญนี่เฮ็ดหลังออกมา โอ้เฮ็ดหลังเรือนออกมาอีกบ่ เจ้เหรียญ บ่อยู่บ่เซาดอกเจ้เหรียญนี่
แพงอีหลี
เฮ็ดกำแพงอีเหรียญ โอ้ข้อยร้อน ร้อนจ้ะ อากาศยามคืนมาแบบยามคืนมาเป็นเย็นเย็นเนาะ
เออยามคืนผันหนาว
ยามมื้อเช้าก็เป็นหนาวหนาวเดะ
ยาม
ยามกลางวันมาร้อน ร้อนแล้วรถผู้ใดมาอีก
รถสร้างอันนั้นน่ะรถสร้างมาเฮ็ดอันนี้แพง
โอ้
หนอนหอน
ร้อนร้อนแน่
จอดทางเหรอ
เออจอจอนี่ล่ะ เออ คือล้างเอาคักแน่แท้แล้วไปตะเลอ ก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวพาเดี๋ยวไปเที่ยวตะเลอ มาตะวัด ร้อนหลาย ร้อนมากมาย ฮิว ร้อนร้อนเออเขามาไต่ห่มแล้วไคแน่ ยามมื้อคืนว่าหนาวยามมื้อคืนว่าหนาวอยู่เดะ เย็นไหมอากาศดีไหมขอโทษว่าเขาหายใจบ่ ดีใจวันนี้ได้ทำบุญ ถ้าเฮ็ดบาปเฮ็ดบุญแล้วคู่กันไปล่ะ ร้อนจมก็สิบาป ว่าแม่นไปเชียงใหม่บ่ได้ไปจ้า ไม่ได้ไปเชียงใหม่เชียงรายทั้งสิ้นอยู่ที่อุดรอำเภอไชยวานตำบลโพนสูง เฮ็ดบุญมื้อนี้ก็สาธุบุญนำผู้ร่วมบริจาคเนาะเพิ่นไปกดเอาเงินแล้วมาเฮ็ดต้นเงินต้นอิหยังนะ เฮ็ดพากันเฮ็ดทำความสะอาดนี่เช็ดพระเช็ด อันศาลา ผู้กวาดใบไม้ก็กวาดไปผู้เฮ็ดแจกันดอกไม้ก็จัดไป เนาะมันเป็นหน้าเวียกนำเพราะกันคนก็บ่หลายปานใดเขาเจ้าไปขุดมันขุดอิหยังหั้นนะมีเวียกนะผู้เฒ่าผู้ไปได้ก็ไปแต่ส่วนหลายคือคนมีเวียกน่ะ สวัสดีค่ะ กิฟลลิดา พรรัตน์สวัสดีค่ะโอ้ยข้อยได้บุญข้อยมีความรู้สึกได้บุญแต่มื้อเช้าข้อยก็อารมณ์บ่จ่อยอยู่ดอกหลายเรื่องอยู่ ข้อยพยายามสิไปวัดสงบสติอารมณ์ อุ่นเรือนศรีสุขวาสนาเปิ้ล โกกัญญาละโกกัลยา จันทิวาสวัสดีค่ะมาแมรี่ไมล์สวาธุค่ะ ตือ พี พี เอ็น ที ที วาย วาย ไทยไทยวะ วิลพร รักเสรักเส รักเส เพิ่งกลับจากวัดติค่ะแม่นจ้าเขาก็มาจากวัดมา ฮ้อนอยู่เด้ มื้อบุญสามเด้อบุญมาสู่กันเด้อทุกคนเด้อแถวบ้านหมู่เจ้าก็สิมีล่ะประเพณีไทย บุญสาม เฮียนฮ้องประเพณีสู่ขวัญข้าว กลับอยู่จ้า รถไฟบ่มาจอดบ่รู้ รถบ้านอื่นเขาเจ้ามาจอดเขาเจ้ามาเฮ็ด อั่น รั้วเรือนให้พี่น้องตรงข้าม โอ้ยร้อนหลาย <laughs> เกือบเพิ่งซื้อมาได้มื้อแรกเด้อเกือบขาดอีกเกือบขาดอีกมื้อนี้ ข้อยสิเปลี่ยนยี่ห้อใหม่เป็นดาวเทียมนี่เอาเกิบข้อยเด้อนี่เด้อ สีแดงจ้ามาเรียบร้อยแล้ว โอ้ยข้อยอยากหัวไปซื้อกระดาษทิชชู่ก่อนนะ มีกระดาษทิชชู่บ่ยาย โอ๊ยข้อยมาแต่วัด มีบ่
อืมแม่หมดไปเบิ่งเฮียนอีโอดูยังบ่ ไปวัดติ
แม่น มันก็มานี่ล่ะไปอั่นกวาด ใบไม้ใบไหลซอยเขาเจ้า หาซื้อกระดาษทิชชู่ก่อนนั่น ท้องเสีย ได้กระดาษทิชชู่บ่ ฮะ ยายคอย ได้กระดาษทิชชู่อยู่บ่
ได้อยู่แต่เขาสิขายบ่ขายบ่จังนั่น
เอาคือสิบ่ขายสิให้เด้บัดนี้
จักสู้ไปยังดีนะ
<laughs> สิให้ไหมคะ
ไปเด้ไม่ใช่ดวงเลย
เออเราไปหน้า
เร็วๆเข้าไปดูขี้ ยายเข้าไปดูขี้
เรือเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักครู่นะคะ นี่จะพูดได้น้อยข้าเสียวยี่หรอ
โอ้ยเอากระดาษแม่มด่านี่แม่
ธรรมดามันก็บ่มี
เอาคือสิบ่มี
เข้ามาเป็นจังซี่นะ
เออได้ละกระดาษหันมันสั่นละมามาก่อน กระดาษเปียกไม่เอานะคะเพราะ
จังซี่บ่จังซี่บ่
แมน มาสองม้วนโลด
มันมันติดกันไปจังซี่ไหมนะ
เออมาสิเอาข่อยจ่ายจะไปก่อนเท่าใดค่อยเคลียร์กัน
เออบ่ฮู้จัก
ข่อยอยากเข้าห้องน้ำแห้งตอนนี้
บ่ฮู้จักราคาบ่จักราคาไปสักกันเอามาเซาสักกันเนาะ
เออ
ไม่ขายสิไปมันลูกไก่บ่นี่
เอาเดี๋ยวไปก่อนข่อยเจ้าสาวนิ่งแล้วเด้อ
ที่ปัดพุ่นอ่ะ
เออวัดพุทธมนต์เจ้าสิบ่ฮู้จักอยู่บ่
วัดพุทธมนต์จะอยู่
ไปเลยเจ้ามันสิมีอยู่มันจังซี่มัน
ฮ้อนโพดฮ้อนเรือ แล้วไปล้างให้แน่ ฟ้าหลานจะล้างจะคันแน่ โอ้ยนั่งจะข้าวก่อนให้มันปวดมาหลายกว่านี้ก่อน อันนี้อันนี้ลูกเพลอนอนนี่ผู้นี้ ตัวเป็นลูกเพอ ลูกแม่เพน ผู้อ้ายหมู่บ่ อ๋อ พ่อไปแต่ละพ่อไปเนาะ
ครับผม
ยานกเด้อ คอยสิซื้ออัน สิสั่งแบบว่ามันเป็นโหลเลยบัดนี้ ใส่เกลือเปลืองไหม อีหลี บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้นั่งโยมอากาศดี อ๋อยายนวลเพิ่งเดินสวนทางกันเมื่อกี้นี่เองเอาไปซอยหนึ่งก็ไปซอยหนึ่ง แดดคักแต่ว่าอยู่ในห้องมันเย็นดีได้แต่ว่าย่างออกไปมันแดดไหม แดดมาก อยู่บ้านคุณอาจ้ะคุณน้าน้องน้องอันน้องอีแม่เมื่อคืนเขานอนอยู่นี่ โอ้ เออ ถ้าได้ทาสีเล็บอยู่ ผ้าถุงเด้อผ้าถุงพรุ่งนี้จะส่งให้ลูกเจ้าของเขาจะส่งให้นะคะเพราะว่าหยัง ห่อผ้ามาอีกผ้าถุงเด้อ มีแนวเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างปวดประสาทชีวิต ปวดหัว สาธุบุญนำกันเด้อจ้า นั่นแหละคือข้อยว่านั่นแหละว่าถ้าส่งสลิปไปอ่าแล้วระบุด้วยว่าเออโอนโอนเงินไปแล้ว แล้วไอ้ ผู้ใดอยากสลักชื่อแต่มีอั่นแม่ผู้หนึ่งเนาะอยู่บ้านเสียแล้วว่าบ่ต้องสลักใจเฮ็ดบุญแล้วคือได้บุญบ่ต้องลำบากสลักชื่อนะสาธุบุญนำผู้คนนั่นล่ะ ข้อยพอพอเว้าแล้วข้อยฮ้อนข้อยอยากนอนก็อยากนอน เป็นนั่งหาวแม่กินข้าวแล้วมานั่งหาวบัดนี้แม่เลยไปเช็ดพระเลยไปเช็ดอั่นพระพุทธรูปนะเช็ดไปเงือกหน้าเงือกหน้าเงือกหลังจั่งซี้ล่ะ โอ้ย คอข้อยเห็นคักอีหลีนะมันดำไปเลยอะ บ้านยายนวลอยู่ไกลจากบ้าน น้องบิ๊กไกลกันอยู่เดะจ้าไกลอยู่ประมาณโอ๊ยไกลอยู่เดะ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบ่แน่ใจแหม เดี๋ยวคันได้ลองเบิ่ง Google ไกลอยู่เดะพระเจ้า ไกลเติบอยู่เดะในเมืองกับบ้านนอกแหม บิ๊กบ้านในเมืองเนาะ ถ้าข้อยคือเมื่อยข้อยร้อนแหม อ้าวหมู่เจ้าจะว่ามันอ้าวอะมันเหนียวเนื้อหนา โอเคเด้อจ้าเดี๋ยวขออั่นเข้าห้องน้ำแล้วก็จะไปนอนเว้นนิดนึง ถ้านอนหลับด้วยเนี่ยนอนเอาแรงเนี่ย ผู้ใดมาเล่นกีตาร์นี่มาร้องให้ฟังหน่อยเป็นหยัง โอ้เด็กน้อยเรือนกลุ่มนั้น โอนบริจาคไปแล้วค่ะหนึ่งร้อยบาทสาธุจ้า กุ้งเอ่อคิงกมลจ้าเพิ่นอั่น อัน เพิ่นไปกับอั่นวัดโอ้บ่แม่น ตู้ เอ ที เอ็ม มันไกลเนาะเพิ่นเลยไปกดเงินแล้วยอดก็บอกเอ่อ ญาติโยมแล้วยอดเท่าใดแต่ก็ยังรับบริจาคเพิ่นสิเอามาเฮ็ดเสียบเป็นต้นเงินน่ะนะบาดนี้ ได้พันกว่าอยู่จ้า ตอนที่ข้อยแยอันย่างมาจากวัดกับอันอันโยมแม่และทั้งหลายนี่ ได้พันพันหกบาทจ้ะก็ถือว่ากุศลบุญร่วมกันเนาะ ไม่ใช่เงินแสนเงินล้านแล้วแต่เราก็สบายเราก็มีความสุขน่ะจริงๆก็อยากได้เยอะแหละแต่ว่าแล้วแต่ศรัทธาเลยแต่นี่ยังบ่ได้แล้วง่ายดอกเจดีย์โอ้ยจักยามใดโควิดมันเซาเด้อบุ เพิ่นสิจ้างแพรวพราวกับพยาบาลมาอ้อมผ้าเอาหักรายได้ทุกอย่างการจ้างแล้ว จั่งสิอั่น อันนั้นได้ค่าเฮ็ดเจดีย์เพิ่มเจดีย์ยามใดสิแล้วดอก วัดน้อยบ่แล้วง่ายดอก วัดบ่ดัง แต่ก็ญาติโยมมีมาบริจาคเรื่อยๆอยู่ เห็นมีเงินบริจาคมาเพิ่นก็ทยอยเฮ็ดใส่นั่นใส่นี่ไป แต่ว่าอีกโดนอยู่ดอกมันเจ็ดแปดปีแล้วเหรอ สร้างยังบ่ได้แล้วไปไสมาไสอยู่ ได้ยินเสียงเขาเจ้าร้องเพลง ขอตัวด้วยจ้ะบ่ไหวแล้วขอเข้าห้องน้ำก่อน เพิ่นเลิกร้องเพลงกันนะสัวนี่สิไปจอบเบิ่งเขาอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่บุญคล่อง หนูก็รู้ว่าหนูบ่ได้นอนคือจะคนบ่ได้นอนเห็นบ่เมื่อยสมองบ่ได้ขอตัวด้วยจ้า เดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่กันนะคะ เข้าห้องน้ำแล้วก็จะไปจอบเบิ่งเขาเจ้าร้องเพลงเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาคุยกันใหม่เนาะค่ำๆเนาะจ้า